ถิ่นโคกโขง ดงสวนยาง ฉางข้าวใหญ่ ไร่นาดี มีศูนย์การ ด้านเก็บออม พร้อมพัฒนา รักษาศีล กินอยู่ดี มีพอเพียง เตรียมชุมชนคนไทญ้อ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวันดี มุกดาพันธ์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกโขง หมู่ที่ 4 ตำบลป่งไฮ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ประวัติความเป็นมาของบ้านโคกโขง เดิมชื่อบ้านหนองแก่งทราย ก่อตั้งเมื่อ พ.ศ. 2430 ผู้ใหญ่บ้านคนแรกคือนายพิมพา กุลตา ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. 2466 ได้มีการเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านโคกโขง โดยมีนายพันธุ์ งอกผล เป็นผู้ใหญ่บ้าน และในปี พ.ศ. 2563 ดิฉันก็ได้รับเลือกให้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่ 10 ของหมู่บ้านโคกโขงจนถึงปัจจุบัน
บ้านโคกโขง ตั้งอยู่ในตำบลป่งไฮ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ห่างจากตัวอำเภอเซกาไปทางทิศตะวันตกระยะทางประมาณ 14 กิโลเมตร ข้อมูลด้านประชากร อ้างอิงจากข้อมูล จวท. ปี 2564 มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 173 ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งหมด 494 คน บ้านโคกโขงมีสถานที่ประกอบกิจทางศาสนาจำนวนสองแห่ง คือ 1. วัดโขงประดิษฐ์ 2. ที่พักสงฆ์ป่าช้าโนนอีขาว ด้านการเมืองการปกครอง บ้านโคกโขงมีนางวันดี มุกดาพันธ์ เป็นผู้ใหญ่บ้าน มีนายประสาน ใจช่วง และนายประการชัย คำทิ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และนายปราม พรหมรี เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ มีคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยมีนางวันดีมุกดาพันธ์เป็นประธาน พร้อมด้วยคณะทำงานอีก 6 ด้าน ดังนี้ 1. คณะทำงานด้านอำนวยการ มีนายพรหมาบาสีเป็นหัวหน้าคณะทำงาน 2. คณะทำงานด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย มีนายปรามพรหมรีเป็นหัวหน้าคณะทำงาน 3. คณะทำงานด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีนายสมหมายเทรักษีเป็นหัวหน้าคณะทำงาน 4. คณะทำงานด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ มีนายวิชัยจันโคตรเป็นหัวหน้าคณะทำงาน 5. คณะทำงานด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข มีนายชาญอุธรรมกาเป็นหัวหน้าคณะทำงาน และ 6. คณะทำงานด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีนายทองพูนสลับศรีเป็นหัวหน้าคณะทำงาน บ้านโคกโขง แบ่งการปกครองภายในหมู่บ้านเป็นคุ้มจำนวน 6 คุ้ม ดังนี้ คุ้มที่ 1 คุ้มรุ่งอรุณ มีนายประสานใจช่วงเป็นหัวหน้าคุ้ม คุ้มที่ 2 คุ้มกุหลาบแดง มีนายวิชัยจันโคตรเป็นหัวหน้าคุ้ม คุ้มที่ 3 คุ้มเศรษฐีรวยทรัพย์ มีนายศรีบูศรีวรสารเป็นหัวหน้าคุ้ม คุ้มที่ 4 คุ้มเขียวเสวย มีนายชาญอุธรรมกาเป็นหัวหน้าคุ้ม คุ้มที่ 5 คุ้มทุ่งเจริญ มีนางพัชนีคำทิเป็นหัวหน้าคุ้ม และคุ้มที่ 6 คุ้มทรายทุ่ง มีนายพรหมาบาสีเป็นหัวหน้าคุ้ม ด้านกลุ่มองค์กรในชุมชน บ้านโคกโขงมีกลุ่มองค์กรในชุมชนหลายกลุ่มดังนี้ 1. ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านโคกโขง โดยมีนายมงคลศรีพิทักษ์เป็นประธาน 2. กองทุนหมู่บ้าน โดยมีนายมงคลศรีพิทักษ์เป็นประธาน 3. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีนายศรีบูศรีวรสารเป็นประธาน 4. โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน มีนางวันดีมุกดาพันธ์เป็นประธาน คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน มีนางวิไลวรรณยาทองยศเป็นประธาน การส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ชาวบ้านโคกโขงมีการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน และเพื่อลดค่าใช้จ่ายประจำวันตามสภาพพื้นที่ของแต่ละครัวเรือน โดยมีการดำเนินการแทบทุกครัวเรือน ชาวบ้านโคกโขง 90%มีการเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารไว้บริโภคภายในครัวเรือน เช่น ไก่ เป็ด ปลา กบ หอย เป็นต้น มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนเพื่อเป็นการถนอมอาหารและจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ เช่น การทำผลไม้ดอง ปูดอง หน่อไม้ดอง เป็นต้น ด้านการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ชุมชนบ้านโคกโขง 90%มีการบริหารจัดการขยะ โดยมีธนาคารขยะชุมชนทุกเดือน เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม ส่งเสริมสิ่งแวดล้อม ลดปริมาณขยะ และยังมีการทำถังขยะเปียกเพื่อใช้เป็นปุ๋ยและลดโลกร้อน มีการจัดบ้านให้ถูกสุขลักษณะ โดยการจัดเก็บบริเวณบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการดูแลความสะอาดภายในหมู่บ้าน ปรับปรุงภูมิทัศน์ในชุมชนให้สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดทำรั้วบ้าน พร้อมป้ายครัวเรือน ป้ายคุ้ม และป้ายคำขวัญ ด้านการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ชาวบ้านโคกโขงนั้นส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีการปฏิบัติศาสนกิจ พิธีและความเชื่อเป็นประจำ การรักษาศีลสืบสานประเพณีอันดีงามเอาไว้ มีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเจือจาน มีการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมทางศาสนาอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง ทุกคนในหมู่บ้านร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา เช่น กิจกรรมปลูกป่าชุมชน กิจกรรมร่วมกันทำความสะอาดหมู่บ้าน รณรงค์ป้องกันยาเสพติดและอบายมุข รณรงค์การฉีดวัคซีน ตั้งจุดตรวจชุมชนปลอดภัย เป็นต้น มีการจัดทำแผนชุมชนหรือแผนพัฒนาหมู่บ้านทุกปี เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการทำงานของหมู่บ้าน ตลอดจนใช้เป็นเครื่องมือในการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่น มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน อาทิเช่น การจัดเก็บข้อมูลจปท.หรือการบันทึกข้อมูลไทย QM ด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง บ้านโคกโขงมีกลุ่มอาชีพที่สามารถสร้างรายได้และขยายผลให้แก่สมาชิกในชุมชน 3 กลุ่ม และยังมีครัวเรือนต้นแบบการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ดังนี้ 1. กลุ่มทอผ้าขาวม้าบ้านโคกโขง มีนางจันที ศรีดาบัวเป็นประธานกลุ่ม 2. กลุ่มทอเสื่อบ้านโคกโขง โดยมีนางผ่องศรี บาศรี เป็นประธานกลุ่ม 3. กลุ่มจักสานบ้านโคกโขง โดยมีนางสุพัฒน์ พรหมรี เป็นประธานกลุ่ม และครัวเรือนต้นแบบการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครัวเรือนของนางบัวศรี แก้วบุญวงศ์ โดยเป็นครัวเรือนต้นแบบ การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาดำรงใช้ในชีวิตประจำวัน
ดิฉันในนามตัวแทนชาวบ้านโคกโขง ขอขอบคุณคณะกรรมการคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงทุกท่านที่มาเยี่ยมชม และให้กำลังใจชาวบ้านโคกโขง ขอขอบคุณค่ะ